ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยร่วมกับพันธมิตรจัดกิจกรรมวันกินปูม้าตรังตลาดรวมใจไทยช่วยชาติปลุกกระแสการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองตรัง
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง โดยดร.วิกิต ผินรับ หัวหน้าโครงการธนาคารปูม้าตรัง กระบี่ มทร.ศรีวิชัย จัดกิจกรรม วันกินปูม้าตรัง ตลาดรวมใจ ไทยช่วยชาติ ร่วมกับจังหวัดตรัง โดยพาณิชย์จังหวัดตรัง ภาคเอกชน โรบินสันไลฟ์สไตล์ตรัง ภาคีวิชาการ และภาคีเครือข่ายชุมชนชายฝั่งตรัง กระบี่ โดยการหนุนเสริมของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือวช.ภายใต้การทำงานตามมติคณะรัฐมนตรี คืนปูม้าสู่ทะเลไทย ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง โรบินสันไลฟ์สไตล์ตรัง โดยได้รับเกียรติจากนายสราวุธ ธนาเจริญกุล นายอำเภอเมืองตรัง ในนามตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในการเปิดงาน พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์สิทธิโชค จันย่อง รองอธิการบดี มทร.ศรีวิชัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมคิด ชัยเพชร รองอธิการบดี มทร.ศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คุณสุภกิจ เกลี้ยงสงฆ์ พาณิชย์จังหวัดตรัง คุณอรุณี มนักกล้า หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมประมง สำนักงานประมงจังหวัดตรัง คุณฉันทาน วงศาธิชัยสกุล ผู้จัดการโรบินสันไลฟ์สไตล์ตรัง เข้าร่วมพิธีเปิด กิจกรรมวันกินปูม้าตรัง เป็นส่วนหนึ่งของโครงการธนาคารปูม้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับการขายปูม้าและผลิตภัณฑ์จากปูม้า เพื่อเพิ่มมูลค่า เพิ่มช่องทางการตลาด สร้างรายได้ให้ชุมชน และจัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือชุมชนให้มีรายได้ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือชุมชนและกลุ่มผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อส่งผลให้มีรายได้เพิ่มขึ้น กิจกรรมประกอบด้วยการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารที่แปรรูปจากปูม้า ปูม้านึ่ง รวมทั้งมีการจัดนิทรรศการธนาคารปูม้า การสาธิตแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปูม้า การเสวนาทางวิชาการบนเวที นวัตกรรมพัฒนาพื้นที่เพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานราก และหนุนเสริมผู้ประกอบการชุมชน ในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำปะเหลียน จังหวัดตรัง และลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาตอนล่าง จังหวัดสงขลา และสินค้าอื่นๆจากชุมชน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเผยจัดสงกรานต์ปีนี้ได้ตามปกติแต่ต้องป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงการผ่อนคลายมาตรการป้องกันไวรัสโควิด -19 ในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ 2564 ว่ายังอยู่ระหว่างการหารือเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดซ้ำ ซึ่งที่ผ่านมาอนุญาตให้มีการเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อการท่องเที่ยวได้แล้ว และต้องขอให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการดูแลตนเอง สวมใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง และเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิด-19 ขณะที่นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ระบุถึงกรณีดังกล่าวว่า กระทรวงวัฒนธรรมเห็นควรให้จัดกิจกรรมประเพณีทำบุญสงกรานต์ได้เหมือนก่อนเกิดการระบาดของโรคโควิด-19 แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันอย่างเคร่งครัด รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี